สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโอนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องพก power bank ติดตัวตลอดเวลา หรือต้องคอยมองหาที่ชาร์จแบตตามร้านกาแฟทุกบ่าย วันนี้ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปครับ วันนี้ผมจะพามาเจาะลึก realme P4 Power มือถือที่สร้างขึ้นมาเพื่อนิยามคำว่า พลังงานที่ไม่มีวันหมด รุ่นนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะเขาอัดแบตเตอรี่มาให้ถึง 11,000 mAh ในบอดี้ที่ยังบางเฉียบ พร้อมขุมพลัง MediaTek Dimensity ที่จูนมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ วันนี้ผมจะพาไปดูว่า 5 นาทีต่อจากนี้ สเปคที่ดูเหมือนจะโม้ในกระดาษ เมื่อใช้งานจริงมันจะโหดขนาดไหน ไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มที่งานดีไซน์ก่อนครับ realme P4 Power มาในคอนเซปต์ Transview Design ได้ร่วมมือกับ Per Academy ซึ่งเป็นโรงเรียนออกแบบชั้นนำของอินเดีย เพื่อร่วมสร้างสรรค์ P Series โดยการเชิญผู้ที่เข้าใจคนรุ่น Gen Z ได้ดีที่สุด เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการออกแบบทำให้มุมมองของคนรุ่น Gen Z มีส่วนสำคัญในการกำหนดรูปแบบผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้าย Transview Design คือที่ที่เทคโนโลยีกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้และแสดงออกได้อย่างชัดเจน และสิ่งที่ผมทึ่งคือแม้แบตจะใหญ่ขึ้นเกือบ 30%แต่ตัวเครื่องหนักเพียง 219 กรัม และบางแค่ 9.1 มิลเท่านั้น สำหรับกระจกหน้าจอเป็น Gorilla Glass 7i กรอบและฝาหลังเป็นพลาสติก ดีไซน์ฝาหลังแบ่งเลเยอร์ 2 ส่วน โดยครึ่งล่างเป็นฝาหลังทึบปกติ และครึ่งบนดีไซน์หลายสีใน 3 สี สี Orange Trans Orange สีม่วง Trans Silver และสีน้ำเงิน Trans Blue ตัวเครื่องสามารถป้องกันฝุ่นและน้ำได้ตามมาตรฐาน IP69 ระบบฉีดน้ำแรงสูงสามารถแช่น้ำได้ลึกถึง 1.5 เมตร นาน 30 นาที เป็นไปตามมาตรฐาน MIL STD 810H ส่วนหน้าจอรอบนี้จัดเต็มจอด้วย HyperGlow 4D Curve Plus AMOLED 1,000 ล้านสีขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด 1.5K รองรับ HDR10+ Screen Ratio 94.0% Refresh Rate สูงสุด 144 Hz ความหนาแน่นของพิกเซล 453 ppi ความสว่างสูงสุดอัปเกรดไปถึง 600-6,500 nits อ่านแชทกลางแดดเมืองไทยได้สบายๆ พร้อมเทคโนโลยี 2160 Hz PWM Dimming ช่วยถนอมสายตาเวลาเราไถฟีดตอนกลางคืน ไม่ทำให้ตาล้าเหมือนจอมือถือรุ่นประหยัดทั่วไปครับ หัวใจหลักคือชิปเซ็ตครับ เพราะมาพร้อมกับระบบชิปคู่ที่เป็นนวัตกรรมใหม่คือ MediaTek Dimensity 7400 Ultra สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรครับ และเสริมด้วยชิป AI HyperVision Plus ที่ความละเอียดสูงกว่าเดิม และ frame rate ลื่นขึ้น 400%เล่นเกม 90 FPS ได้แบบชิลๆ รันบน Android 16 อัปเกรด Android หลักได้สูงสุด 3 ครั้ง ครอบทับด้วย Realme UI 7.0 ข้อดีของชิปตัวนี้คือ แรงแต่ไม่ร้อน คู่กับแรม 8 GB และ 12 GB แบบ LPDDR4X ส่วนรอมมีให้เลือก 2 ขนาด ได้แก่ 128 GB และ 256 GB รอมเป็นแบบ UFS 3.1 ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้ครับ จากการทดสอบเล่น ROV ปรับสุดทุกอย่าง frame rate นิ่ง 60 FPS ตลอดการนัว กลางวงส่วน PUBG เปิดลื่นไหลระดับ Ultra ได้ยาวๆ สิ่งที่ช่วยให้มันโหดคือระบบระบายความร้อน 3D VC Cooling พื้นที่ขนาดใหญ่ ที่ช่วยคุมอุณหภูมิได้ดีเยี่ยม เล่นต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงเครื่องแค่อุ่นๆ แต่เฟรมไม่drop เลยครับ มาถึงจุดขายที่ดีที่สุดคือแบตเตอรี่ครับ 11,000 mAh นี่คือมาตรฐานใหม่ โดยเป็นแบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอน generation ที่ 3 ที่เซลล์เคลมว่าใช้งานได้ยาวนาน 8 ปี โดยสุขภาพแบตเตอรี่ไม่ลดต่ำกว่า 80%แบตเตอรี่ของ realme P4 Power เล่นเกม Battlegrounds Mobile India ได้นาน 12 ชั่วโมง ดูคลิปวิดีโอ YouTube 32.5 ชั่วโมง ถึงแบตจะเหลือแค่ 5%ยังคงใช้งานคุยสายสนทนาได้ยาวเกือบ 4 ชั่วโมง และถ้าคุณไม่ใช่สายเกมเมอร์จ๋า ชาร์จเต็มตอนเช้าวันจันทร์ แบตอาจจะไปหมดเอาตอนเย็นวันอังคารได้เลยครับ อยู่ได้ 2 วันเต็มๆ แบบไม่ต้องลุ้น แล้วถ้าแบตหมดล่ะ เพราะเขามี 80 วัตต์ SuperVOOC Charge มาให้ ชาร์จแค่ 36 นาทีก็ได้แบตมาเกินครึ่งแล้วครับ และชาร์จย้อนกลับผ่านสาย 27 วัตต์ ที่ชาร์จมือถือหรือควบคุมสิ่งอื่น ๆ ได้ นอกจากนี้ยังมีระบบ AI Smart Charging ที่ช่วยถนอมแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้นานที่สุขภาพแบตยังสูงกว่า 80%ซึ่งถือว่าทนทานมากในระยะยาวครับ เรื่องกล้องก็ไม่น้อยหน้าครับ กล้องหลัก 50 เมกะพิกเซล Sony IMX 82 f 1.8 พร้อมระบบกันสั่น OIS ของจริง ภาพที่ได้มีความคมชัดและ Dynamic Range ที่ดีมาก จุดเด่นคือ AI Portrait ที่ดึงพลังจากชิป MediaTek Dimensity 7400 Ultra มาช่วยประมวลผล ทำให้การละลายหลังดูเป็นธรรมชาติเหมือนใช้กล้องโปร ส่วนอีกกล้องเป็นกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 เมกะพิกเซล f 2.2 กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด 4K 30 fps และ 1080p 90 fps พร้อมฟีเจอร์ AI ใหม่ๆ เช่น AI Eraser ลบสิ่งของหรือคนออกจากภาพได้เนียนๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 16 เมกะพิกเซล f 2.4 กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด 1080p 30 fps สรุปนะครับ realme P4 Power คือมือถือที่เกิดมาเพื่อคนใช้งานหนักและขี้เกียจชาร์จแบต โดย realme P4 Power เปิดในอินเดียด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นความจุ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 32,999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 11,299 บาท สำหรับความจุ 8 GB และ 128 GB 8 GB รุ่นความจุ 8 GB บวก 128 GB ราคา 32,999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 11,299 บาท สำหรับความจุ 8 GB และ 128 GB 8 GB บวก 256 GB ราคา 34,999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 11,999 บาท สำหรับความจุ 8 GB และ 256 GB 12 GB บวก 256 GB ราคา 999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 12,999 บาทสำหรับความจุ 12 GB บวก 256 GB ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งจอเทพ ชิปแรงและแบตมหาศาล มันคือดีลที่คุ้มที่สุดรุ่นหนึ่งของปี 2026 เลยครับ ถ้าคุณกำลังมองหามือถือเครื่องหลักที่วางใจได้ในทุกสถานการณ์ P4 Power คือคำตอบครับ เพื่อนๆ คิดยังไงกับแบต 11,000 mAh ตัวนี้บ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามรีวิวแบบจัดเต็มแบบนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ